สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่ผมแบงค์วันนี้เรามาอยู่กับ Cryptoblades นะครับคือเกม NFT อีกแล้วนะครับ ก็ใครที่คุ้นๆ หรือว่าเห็นใน YouTube แล้วเนาะอาจจะมีคนทำแล้วนะครับ Cryptoblades NFT ช่วงนี้คือ NFT มาแรงนะครับ เราก็ต้องเอาซะหน่อย <laughs> โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจในส่วนของ NFT หรือว่าอะไรนะครับ ควรศึกษาใน YouTube หรือว่าเข้า Google ศึกษาไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นฐานแล้วทุกอย่างพร้อมนะครับผมจะพูดนะทุกอย่างพร้อมหมายความว่าความรู้แล้วก็ทุนทรัพย์3แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงกับการลงทุนผมก็ว่าน่าจะอยู่ข้อเดียวกันนะครับเนี่ยถ้าเรามี 3 อย่างนี้หรือว่าเพื่อนๆลงทุนแล้วนะครับ ให้มองเป็นระยะยาวดีกว่า ไม่ใช่ว่าลงทุนแค่เดือนเดียวนะครับ แล้วได้กำ คืนทุนเลยนะครับ อย่างเงี้ยในโลกของการลงทุนนะครับ มันเป็นความเสี่ยงที่ 90% เลย ถือว่าสูงพอสมควร แต่ Cryptoblades ที่ผมมาลงทุนนี้คือผมเพื่อศึกษานะ อันนี้เพื่อศึกษาจริงๆนะครับ ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆที่ผม ลงทุนไปเพื่อต้องการผลตอบแทนที่มันเห็นผล เพราะว่าในส่วนของ Cryptoblades เนี่ยมันยังเล่นผ่านเบราว์เซอร์ แล้วก็เซิร์ฟก็มี การหน่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เราเลือกอันที่2นะครับ ตอนนี้คือถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่าน MetaMask เนาะยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Cryptoblades นะครับ ใช้ในส่วนของBNB นะครับ B Smart Chain นะครับ ใช้ใน chain ของ BNB นั่นเอง ก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับ เรามาอยู่หน้าตาอย่างเงี้ย ใครที่ยังไม่มีตัวละครนะครับ ก็ให้กด 5เหรียญนะครับ 5 เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 แล้วนะตอนนี้ แต่ตอนที่ผม กด 5 เหรียญนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาท ตอนนี้เหรียญขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเลย SLP เดี๋ยวผมขอเข้ามาดูใน ผมต้องเข้าผ่านในตัวนี้ครับ ลิงก์นี้ไม่มีนะครับ นี่ Cryptoblades นะครับ ตอนนี้ราคามันเวอร์วังอลังการงานสร้างครับ ขึ้นมา 8 เหรียญแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปอะมันอยู่ที่ 7 เหรียญนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมา 237 หยุดไม่อยู่จริงๆเพื่อนๆนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมเกมนี้อยู่ดีมันพุ่งขึ้น แล้วก็คนทำไมมาสนใจกันเยอะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ มันเล่นง่ายมือถือก็เล่นได้นะ แต่นะครับ แต่กรณีเล่นมือถือเพื่อนๆมันล็อกอินผ่าน MetaMask เพื่อนๆต้องเป็นมือถือเกี่ยวกับ Windows นะ ถ้าเป็น Android อาจจะยากหน่อยนะครับ โอเค คอนเซปต์เกมคร่าวๆนะครับ ให้เรากด ซื้อตัวละครมา คือ 1 ตัวเรา1 ID เรานะครับ สามารถซื้อได้ทั้งหมด 4 ตัวละคร แล้วก็เก็บเวลตัวละคร ตอนนี้เลเวลผมเลเวล7นะครับ ผมมาเพิ่งเล่นได้วันนี้ เพราะว่าไอ้2วันก่อนที่ผมซื้อตัวอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เซิร์ฟ lag มากนะครับ ผมก็ต้องตั้งแบบนี้นะ เพื่อนะครับให้มันไม่กระตุกนะครับเนี่ยเราสามารถตั้งตรงนี้ได้ ตรงนี้คือหน้าตัวละครนะครับ ในส่วนของกราฟหรือว่าตัวผมจำไอ้ตัวเลเวลไม่ได้นะครับ ผมหาภาพของเลเวลของเกมนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีเรื่องของ เลเวลนะครับ เลเวลเท่านี้นะครับ ถ้าเราโจมตี โจมตี monster เรียก monster ได้ไหมไม่ได้เนาะต้องโจมตีทหารนะครับเนี่ยของผมเล่นไปแล้วนะครับผมอาจจะอัดคลิปก่อนที่จะเล่นแต่ผมคือดีใจไงที่มันเล่นได้นะครับเพราะว่า2วันก่อนแม่งเล่นไม่ได้เลยนะครับผมต้องมาซื้ออาวุธไอ้ตัวนี้นะครับซื้อมาในราคาอยู่ที่3 skill นะครับผมใช่ไหม3 skill นะ ก็ไอตัวนี้คือเป็นพื้นฐานที่มันเริ่มให้นะครับสู้กับใครไม่ได้เลยบวกแค่40แต่ถ้าใครที่มีงบนะครับมีงบหมายถึงว่าผมอะงบมันน้อยอยู่ นะแต่ใครที่มีงบสูงกว่าผมนะครับเพราะผมโอนเข้ามาน่าจะประมาณ 3,000 บาทเองมั้ง นะครับโอนเข้ามาแล้วเซิร์ฟแม่งก็ lag เลยนะครับก็เซ็งเลยอาวุธอะไรก็ไม่ได้ซื้อ ก็ได้อาวุธนี้มาก็เอาอันนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครที่มีงบเยอะนะครับเอาตีเป็นสัก10,000แล้วกันเนาะให้เอาไปซื้อเลเวล4นะครับถ้าเลเวล4แล้วเราโจมตีนะครับเราจะได้กำไรนะอย่างที่ผมนะครับวันนี้ผมได้ 0.5 นะครับ 0.5 skill แปลว่า1เหรียญนะครับ เนี่ย8เหรียญใช่ไหมคือผมได้4เหรียญนะวันนี้นะครับไอ้ 0.5 เนี่ย4เหรียญกับเลเวล7นะครับรีนะครับ ทุกๆ12ชั่วโมงนะครับผม แปลว่าสมมติถ้าพลังผมจะเต็ม200เนี่ยผมเล่นทั้งหมด5ครั้ง นะครับ5ครั้งปุ๊บแต่นะครับเพื่อนๆการที่เราได้มาง่ายดายนะครับมันแลกกับสิ่งที่อย่างหนึ่งนะครับที่เรา เสียนะครับคือค่าแก๊สนะครับผมจะเพื่อนๆมาดูค่าแก๊สค่าแก๊สผม BNB ที่ผมเสียไปนะครับทั้งหมด5ครั้งนะครับครั้งละ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมแลก ทำไมมันถูกอย่างวะแป๊บนึงนะขอไล่ดูก่อน อันนี้ 0.007 มันถูกจังทำไมตอนที่มันโชว์มันโชว์ผิดวะ <laughs> ตอนที่มันโชว์ มันโชว์ 0.0025 นะครับที่ผมเสียค่าแก๊สอะแต่ค่าแก๊สเท่านี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ2บาทครับถ้าค่าแก๊สก็ตีเป็นค่าแก๊ส10บาทนะครับ แล้วเราก็ลองคำนวณดูเนาะว่าคือ เราได้เท่าไหร่ลองคำนวณดูแต่ถ้าเป็นอาวุธเลเวล4นะครับจะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะแล้วก็เก็บเลเวลง่ายด้วย damage เยอะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาให้ดูตลาดนะครับตลาดเนี้ยคือ ถ้ามันไม่โหลดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ทำอะไรไม่ได้แหละ คือมันเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเนี่ยมันก็โหลดปุ๊บมันก็หายแล้วก็รอให้ดาบมันขึ้นมา ในส่วนตัวเดี๋ยวผมน่าจะเล่นได้อีกเกมหนึ่งนะ เกมหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มตอนนี้อยู่2ทุ่มนะครับ ก็จะได้บวกตรงนี้มา 0.1 นะครับ 0.11 ประมาณนี้เพราะว่าดาบผมอ่ะมันเป็นดาบเริ่มต้นแล้วกันนี่นะครับตลาดมาแล้วโหลดภาพนานมากนะครับเพื่อนๆก็ใจเย็นนะครับใจเย็นแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นเรื่องของอาวุธนะครับอันนี้เป็นเรื่องของธาตุของผมเป็นธาตุน้ำนะครับอาวุธมันเลยต้องเป็นธาตุน้ำให้มันสอดคล้องกันธาตุน้ำจะชนะธาตุไฟนะครับตอนที่เรา คอมแบทอยู่นะครับ สู้กับศัตรู อยู่นะมันจะมีเรื่องของธาตุนะครับแต่ถ้าเริ่มแรกนะครับ เรา เราไม่สามารถสู้กับตัวไหนได้เลย ไม่ชนะธาตุเลยนะครับ เราต้องยอมแพ้นะครับ หมายถึงว่าเราก็ต้องสุ่มสู้ไปนะครับ เลือก ให้มันน้อย ให้พลังโจมตีมันน้อยกว่าเรานะครับ อันนี้คือพลังโจมตีของผมนะครับ อยู่ที่ 1,600 1,060 นะครับ power จะขึ้นตามเลเวลนะ แต่ถ้าเราจะได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เลเวลที่ทำให้เราได้กำไรมาก กำไรที่เห็นผลนะครับ ไม่เสียค่าแก๊สไปฟรีๆนะครับ อยู่ที่ เลเวล 31 ประมาณนี้เลย มันจะมีเรื่องของเลเวลบอกนะครับ ว่าเราเลเวลของอาวุธเราจะได้ตัวเหรียญ skill เท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่มีรูปว่ะ ผมจะหารูปยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้แล้วกันนะครับ ในตอนเล่นของ Combat อันนี้คือผมมาอัปเดตนะครับ ในการที่ผมลงทุนกับเกมนี้แล้วกันเนาะพูดถึงระบบเกมคร่าวๆ เพื่อให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าจะเข้ามาดีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครที่รอสนใจจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ เหรียญมันไปไกลนะครับ ไปไกลมากนะครับ พุ่งขึ้นเลย 60% ใครที่ซื้อไว้ตอนที่อยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญน่ะ คือที่ผมเข้านะครับ ผมเข้าตอนที่ตรงนี้ครับผม 3 เหรียญนะครับ 3 เหรียญเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็พุ่งเลย แต่มันเคยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 16 เหรียญนะครับ อาจจะขึ้นกลับไปไฮเดิมมันก็ได้ นะเกมนี้นะครับเห็นป่ะ16 เหรียญแล้วก็ดิ่งลงมานะครับ แล้วก็มา sideway อยู่ที่ 1 เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า แต่ถ้าเพื่อนๆเลเวล 31 แล้วอ่ะ มันก็คุ้มนะ คุ้มในการเก็บเหรียญ skill นะครับ แต่ถ้าเริ่มแรกตรงนี้คือเสียค่าแก๊ส รอบละ 1 เหรียญอะผมตีเป็นรอบละ 1 เหรียญละกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นตอนที่ผมเสียค่าแก๊สมาอยู่ที่ 0.0025 BNB นะครับ ประมาณ 20 บาทมั้ง20 หรือ 10 บาทนี่แหละนะครับ มันแล้วก็ณเวลาของเหรียญ BNB ขึ้นด้วยเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ อาวุธโหลดยังไม่เสร็จเลยนะครับ มีแค่อาวุธอันเดียวเลย ส่วนเกมจะอัปเดตไปยังไงต่อเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมก็เพิ่งเป็น คนใหม่ๆ เพิ่งมาลุยเกมนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีคนไทยที่เล่นแล้วนะครับ ก็ลองไปค้นหาดู แต่ต่างประเทศเนี้ยคือบูมมากเลยนะ เขาได้วันละ 2-3 พันเลยนะครับ บาทนะ วันละ100เหรียญ200เหรียญเลย น่าสนใจจริงๆ ทำไมผมเข้าช้าขนาดนี้นะครับ มันจะมีคนที่เก็งกำไรดาบด้วยนะ ดาบในสวยๆ เขาจะซื้อไว้นะครับ ดาบจะมาจากการสุ่มนะครับผม โอเคตรงนี้จบไปแล้วเนาะ คือมันโหลดช้านะครับ ผมให้เพื่อนๆดูไม่ได้ แต่เลเวลนะครับ มาเลือกเลเวล4นะครับ เราจะได้เหรียญที่คุ้มค่านะครับ ที่คุ้มค่ามาก วันหนึ่งเราจะได้ ตีเป็นวันละ200-300เลยนะ ก็ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่275ใช่ไหม เนี่ยเราก็ได้วันหนึ่งเลยนะครับวันละ400วันละ500เลยเพราะว่ามัน12ชั่วโมงใช่ปะล่ะแปลว่าผมอ่ะ ต่อสู้ตอน11โมงนะครับแต่ผมต้องแบ่งเวลาให้มันถูกแหละเพราะว่า11โมงผมทำงานอยู่นะครับผมไม่สามารถเล่นที่ออฟฟิศได้ ก็เลยต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะครับถ้าผมกดตอน6โมงเย็นใช่ไหม6โมงเช้าอ่ะมันยังพอได้อยู่นะครับที่มาเล่นเพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานนะครับมันไม่ใช่สู้แล้วมันนับเวลานะคือมันจ่ายค่าแก๊สนะครับ แล้วมันก็จะคำนวณว่าเราแพ้หรือเราชนะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าผมพูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเพราะมันต่อสู้ไม่ได้นะครับ stamina ผมหมดนั่นเองนี่คือ stamina นะครับ200เห็นไหมแต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครนะครับตัวละครเยอะเดี๋ยวผมขอผมสุ่มตัวละครให้เพื่อนดูอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน นี่นะครับ ทันพอดี โอเคผมกดยืนยันมาแล้วนะเสียค่าแก๊สอยู่ที่3บาทครับ 3.2 บาท เดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับตอนนี้20แล้ว เรียบร้อยนะ เสียอีกต่อนะครับโอ้โห เสียแล้วเสียอีกนะครับ คือคนที่แม่งจะรวยแม่งสิเก็บค่าแก๊สเนี่ยแหละแต่ผมรอ Ethereum นะครับเวอร์ชัน2อยู่นะครับที่ลดค่าแก๊สเนี่ยคือเป็นอะไรที่คนที่เล่น NFT นี่ฟินมาก นะเพราะว่า เมื่อวานนะครับผมก็ <laughs> เสียค่าแก๊สไปนะครับอุ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไอตัวไม่มีเสื้อผ้าอุ้ยชื่อมันแบบว่าแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ ได้ไหม ธาตุน้ำได้ธาตุน้ำอีกแล้วครับผม เงินผมเอ้ยทำไมผมเหลือ7วะ อ๋อ ผมเอานี้ผมเอาเงินในเกม โอ้ยโอเคโอเคนี่ไงโอ้โหเพื่อนๆว้าวว้าวเลยคือถ้าเรามี4ตัวละครใช่ไหม เว้ยวันหนึ่งเราก็ฟาร์มได้แบบ เฮ้ยคุ้มนะเนี่ยทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปเพราะว่า ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าเฮ้ยแต่แปลกนะ แต่ผมแปลกอย่างหนึ่งเพื่อนๆไอ้นี่ผมหายว่ะโอเคโอเคเดี๋ยวผมต้องเลือกตัวละครก่อนนะครับ นี่นะตัวละครไอ้ตัวนี้ผมเลือกแล้ว ฟึบเลเวล1นะครับเดี๋ยวผมมาสู้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน <coughs> เอาหาย <laughs> เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันหายไปวะเนี่ยฮะคือเอาเงินในเกมมาใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคนะครับนี่นะครับมีธาตุไฟผมชนะนะครับน้ำชนะป่านะครับผม ไฟนะครับไฟน้ำชนะป่าเลยล่ะนะครับไฟชนะ forest นะครับแล้วก็สายฟ้า thunder ชนะ water นะครับผมนี่มันก็จะเรียงเป็นอย่างนี้นะ นะครับอันนี้คือผมน้ำนะครับแล้วประเด็นคือที่ผมสุ่มมาแม่งเสือกเป็นน้ำเป็นไรครับผมไม่ต้องซื้ออาวุธใหม่เพื่อนๆว้าวนะครับเดี๋ยวผมสู้ให้เพื่อนๆดูละกันการสู้หนึ่งครั้งเดี๋ยวเพื่อนๆดูค่าเนี่ยค่าแก๊สผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ค่าแก๊ส 0.0025 นะครับ คูณกับ 9 แป๊บนึงนะ ค่าแก๊สประมาณ 10 บาทนะครับ 15 บาทเลยนะเนี่ย ถือว่าแพงนะ ต่อ 1 ครั้งในการโจมตีนะครับ นี่ พอผมกดยืนยันไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาลุ้นผลว่าชนะไม่ชนะนะครับ อัตราการคิดชนะไม่ชนะนะครับ จะมีเรื่องของเรื่องธาตุนะครับ แล้วก็ power ที่เราต่อสู้ แต่ ศัตรูนะครับที่เราเจอเนี่ย นะครับ power มันจะมากกว่าเราใช่ไหม แปลว่าอาวุธเรานะครับ พลังอาวุธเรามันยังไม่เยอะนะ โอเคนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงตึ้งๆนะครับชนะ นะครับ เนี่ยครับ พอผมชนะปุ๊บผมจะได้ EXP นะครับ 29 นะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญ skill 0.12 ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสู้ให้เพื่อนๆดูเลยนะ สู้ต่อสู้ต่อ อันนี้มีอะไร มีน้ำนะครับ น้ำแพ้สายฟ้านะ อย่าไปสู้สายฟ้านะครับ ถ้าจะสู้ก็ต้องสู้น้ำนะ อันนี้ผมอาจจะแพ้ก็ได้ เราไม่สามารถ reset ตรงนี้ได้นะครับ คือตัวแม่งจะติดอยู่อย่างนี้เว้ย คือถ้าเราไม่ต่อสู้อ่ะ มันก็จะอยู่แบบนี้เลย คือเราต้องเลือกต่อสู้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ ไอ้ตรงนี้นะครับ เราแพ้ธาตุ แต่พลังโจมตีไอ้ตัวนี้คืออ่อนนะครับ อยู่ที่ 1,242 เอง แต่ถ้าเราโจมตีตัวเนี้ย โห พลังโจมตีมันหนักกว่าเรานะ แต่อะไรนี้เราแพ้ธาตุผมไม่แน่ใจว่า เราจะโจมตีตัวไหนดีนะครับ แต่ผมไม่เอาเรื่องธาตุแล้วกันนะ ผมจะโจมตีตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน BNB ผมจะพอเพราะว่าเนี้ย โจมตีไปต่อนะครับ วันหนึ่งเสีย BNB เยอะเลยเนี่ย โอเค 0.006 วันหนึ่งเสียอยู่ 0 จุด มันโจมตีได้ 5 ครั้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้เพื่อนดูนะ 5 คูณ 5 ครั้งนะครับ นี่นะครับ แล้วคูณ 4 ผมกดไม่โดน คูณ 4 นะครับ ใช้วันละ 0.05 นะครับ คูณตอนนี้ราคา ไอ้นั่นอยู่ที่ประมาณ 9,900 ครับ ราคาของ ไม่เน้นนะ โอ้ วันละ 400 <laughs> อันนี้แพ้ปะเนี่ย น่าจะแพ้ไหม เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ อย่าเลยนะ อย่าเลยนะ ถ้าแพ้เราก็เสียค่าแก๊สฟรีนะครับ ผมบอกเลยนะ ก็ใครที่จะมาเล่นนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าคุ้มค่าแก๊สที่เราเสียหรือเปล่า เมื่อกี้ยืนยันแล้วเรารอก่อนนะครับ เมื่อกี้มันค้าง นี่นะครับ วันหนึ่งเราจะเสีย 495 บาทเลย เฮ้ย มันใช่เหรอวะ ผมว่าผมแปลกใจนะครับ อันนี้ผมแพ้นะครับ อันนี้ผมแพ้เพราะว่า ถ้าแพ้เนี่ย เห็นไหม แพ้เสียเมื่อกี้เสียฟรีนะ เสียฟรีไป1นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น เดี๋ยวผมจะสู้ต่อเลย โอ้โหต้องเติม BNB ดิแต่ถ้าเราไม่ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับเราก็ต้องเอาเหรียญไอตัวเนี้ยเอา skill ไป swap เป็น BNB นะครับ มันจะได้ค่าทำมันจะได้กำไรวะเนี่ย <laughs> แต่ผมอะ เห็นต่างชาตินะครับเขาบอกว่าจะได้กำไรก็คือเลเวล31แปลว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเราเติมเกมซื้อ skin ใช่ไหม โอเคนะครับต่อสู้นะครับ ผมขอเจอไฟหน่อยดิมันเจอป่าบ่อยมากเลยอ่ะ เจอป่าเจอสายฟ้านะครับแต่ถ้าเราได้ดาบที่มันหลายๆธาตุอ่ะเราก็สู้ได้เยอะนี่ไงไฟมาแล้ว สวยงามนะครับนี่เราชนะนะ โอเคนะครับชนะ เดี๋ยวเราผมสู้ต่อนะครับผมจะใช้ผมจะสู้ต่อ กับไอตัวที่ผมสู้กับไอตัวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะสู้ธาตุไฟแล้วกันผมชนะธาตุไฟนะครับ โอเคผมกดไปแล้วนะครับ ต้องรอ meter mark เด้งขึ้นนะครับ เราได้อีกกี่ครั้งเนี่ยอีก2ครั้งก็อันนี้ โอเค ได้ไหมเนี่ยทำไมไม่ขึ้นวะเพื่อน <laughs> เพื่อนค้างอีกแล้วใช่ไหมเพื่อน แต่สมมติถ้า ผมได้เท่าไหร่นะลองคำนวณดูนะครับ 0.29 ตีเป็น 0.3 นะครับ 13 คูณทั้งหมดสมมุติถ้าตีเป็นชนะ5ครั้งนะครับ เท่ากับแล้วก็คูณนะครับ คูณ3ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ 0.65 โอเค 65 นะครับเราก็ต้องบวกไปอีก คูณ3 1จุดนะครับแล้วก็คูณกับ8 8.4 เหรียญนะครับ คูณกับ32 บาท โอ้โห ค่าแก๊สกินไปหมดเว้ย กำไรแม่ง100 กว่าจริงๆอันนี้คือเราชนะตลอดนะ แต่ถ้าเราแพ้เนี่ยแหละ คือแม่งจะไม่ได้อะไรเลยแต่เราได้เรื่องของเลเวล โอเคตอนนี้คือผมชนะแล้วนะครับชนะยาวๆเลย ตอนนี้คือผมมี2ตัวแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวก็อีกทีนึงเดี๋ยวก็รอดูนะ อันนี้ไฟต่อนะครับ อันนี้ผมได้ชนะปะเนี่ยทำไมมันขึ้น error กันวะ <laughs> error อ้าวล้มเหลวเหรอ เมื่อกี้ล้มเหลวนะนี่นะครับล้มเหลว ไม่ผ่าน เมื่อกี้25ทำไมมันเสียแค่ 0.5 รวม เนี่ยขึ้นละ ตัวนี้จะเป็นสายฟ้านะครับถ้าสายฟ้าผมจะเลือกพลังงานน้อยสุดแล้วกัน เหลืออีกครั้งสุดท้ายนะ โอเคสู้ให้มันจบๆไป ยืนยันไปครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ติ้งติง สนุกอ่ะ แม่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเอาจริงๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะงงว่า เฮ้ย คือแบบเล่นแบบนี้คือจะได้กำไรยังไงวะพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือผมว่า คือมันเหมือนการเติมเกมอ่ะเพื่อนนะครับ ถ้าเราเติมเงินเกมแล้วเกมอ่ะตอบแทนให้เรากลับคืนมาก็ได้ แต่คือสมัยก่อนมันเป็นการเติมเกมที่เราเล่นแล้วเรามีแต่ความสุขนะครับ เราไม่ได้รายได้กลับคืนมานะ แต่นี่คือเราเล่นแบบเนี้ย คืออย่างน้อยเราก็มีรายได้กลับคืนมานะครับ อันนี้คือยังไม่ แน่ยังไม่นอนนะสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องซื้ออีก2ตัว แล้วก็จะลงทุนซื้ออาวุธเวล4นะครับ มาทำการ เก็บเหรียญละกันนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าไม่คุ้มละ เดี๋ยวผมจะขายโดสคอย ออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะผมมีโดสคอยอีก 20,000 นะครับ 20,000 เหรียญ น่าจะ 20,000 เหรียญเนาะ ถามใครวะเนี่ย คุยคนเดียวก็เป็นนะ โอเคนะครับ รอแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาอีกแล้วนะครับ เอาหมดแล้วเหรอ อันนี้เราสู้ได้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ผมได้มา 0.51 จริงๆมันต้องเป็น1 skill แล้วใช่ไหมเป็น200กว่าบาทนะครับ แต่ผมเสียค่าแก๊สวันนี้ไปเยอะอยู่นะ ค่าแก๊สผมเสียไปอยู่ที่ก็ตามนั้นแหละที่ผมคิดอ่ะ โอเคนะครับ น่าจะได้แล้วมั้ง Error แต่มัน error ทำไมมัน error วะเนี่ย ล้มเหลวเหรอ โอเคนี่นะ ก็เต็มแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอัพเลเวลนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาเอาใส่เลเวล นี่ครับ เสียค่าแก๊สอีกแล้ว <laughs> ทุกอย่างเสียค่าแก๊สหมดเลย เหนื่อยใจ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเราก็รอมันยืนยัน แล้วก็ไอตัวXP นะครับ ก็จะเด้งเข้า เห็นปะ เป็นเลเวล 7 แล้วนะครับ ยืนยัน confirm เรียบร้อย ค่าแก๊สนี้เสียเยอะจริงๆ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะครับ อยากลองเล่นนะครับ หรือว่าลองลงทุนก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ แต่ผมอาจจะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะเล่นแบบว่าเต็มตัวนะครับ เล่นแล้วให้มันได้กำไรอ่ะ คือไม่ใช่ว่าเล่นให้มันขาดทุนนะครับ แนะนำว่า ให้ซื้ออาวุธดีๆดีกว่านะครับ อาวุธเลเวล 4 ขึ้นไปนะ ถึงจะได้กำไรนะครับ คือถ้าหากค่าแก๊สของผมตอนเนี้ย คือผมเสียค่าแก๊สไปอยู่ที่วันนี้นะ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทเลยนะครับ ที่แต่ผมได้มาก็ ก็เสีย100ได้100อ่ะนะครับเท่าทุนนะครับแต่ได้เรื่องของเลเวลตอนนี้เลเวล7เนาะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า